สุดยอดเลยพี่น้องครับมื้อนี้แกงเองกินเองครับพี่น้องครับพร้อมอุจจาระโลหะพร้อมภาพยนตร์โคครับพี่น้องครับมื้อนี้หรือว่าภาพยนตร์กระบือครับพี่น้องครับแกงใส่กันเบ้ย
มีแดงสุยาง
ครับ ภาพยนตร์โคครับพี่น้อง
มันบ่คือกัน ฮะ
สวัสดีครับเมตาแดนไฟที่ขึ้นหอดสู่ขุนสุคนครับมาเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้เบ้ยมาแกงอุจจาระโลหะนำกันเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ คักแน่ครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยพี่น้องครับมื้อนี้แกงเองกินเองครับพี่น้องครับพร้อมอุจจาระโลหะพร้อมภาพยนตร์โคครับพี่น้องครับมื้อนี้หรือว่าภาพยนตร์กระบือครับพี่น้องครับแกงใส่กันเบ้ยคักแน่ครับพี่น้องครับผักครับพี่น้องครับมื้อนี้ผักกระหล่ำป้าเป็นผู้ปลูกครับขอเพิ่นมากินครับพี่น้องครับ ผักทั่วครับพี่น้องปลูกเองครับ นี่สองคุ้มครับนอกจากนั้นสาวปุ้ยปลูกครับพี่น้องครับ มาเด้อครับยายเอ้ยยายสุหมองสุบอนครับพี่น้องมื้อนี้ กินไอ้แกงอันอุจจาระโลหะนำกันครับพร้อม ภาพยนตร์กระบือและโคครับพี่น้องครับมาพี่น้องมา หาปลาเขาปลาปลากินนำกันเด้อ
ก็สิได้กินบ่ แซ่บบ่
ท่านได้กินอยู่ มาพี่น้องมา ยกแรกแห้งหวานครับพี่น้องครับ แกงเองพี่น้องครับ ยานั่งกับคันเองมันเลยขุ่นครับ
มีแดงสุยาง
ขมหลิวเลยพี่น้องครับ ครับ ภาพยนตร์โคครับพี่น้อง กระบือสองตอน
เอามันบ่คือกัน ฮะ มันมาร่วมกันมากสิเปิด
ร่วมกันมาก
เอา เออหลอกลวงลูกค่ะ
ก็ลำพี่น้องครับ
ของเฮากำลังห่อกินใบมันเอาบ่ เพื่อนน่ะ ลำบ้านเฮาปลูกเอง
พอครับ กระลำปลอดสารพิษพี่น้อง
ก็ได้ฉีดยา
ของแนว
โอ้ลำ คือหาดอะไร
กระลำปลอดสารพิษบ่ได้ฉีดยา
แค่หาด
ใส่บัวผสมน้ำหดเลย หอมๆพี่น้องครับ จัง กระหล่ำนี่ไม่หวานครับ
มันมีหยัง ป่าเอาสื่อมาปลูก
ผักขี้เหล็กเข้ากับปลูกเองพี่น้องครับ ครับ ชิมขมหน่อย ในการเนี่ย หมกทั่วในมัตตลาสีครับ
ไอ้ย
จังอ่ะ
เป็นหยังล่ะ
ว่าไม่ลูกตกเฮียนเสียงหัวกระลำโลนพี่น้องเลย
อุ้ยเนาะ
เอ้ยไม่ใช่ครับ
เพราะว่ามันเป็นหยัง
นี่หัวกระลำกิ่งโต๊ะโต๊ะ วันรถสิบล้อยางแตก คมลำเดียว ครับ ครับเนี่ยพี่น้องครับ สดหนัก ในยำพี่น้อง ตูดีๆถิ่มลงหมาย ที่แรกว่าจะบอกกลางเขาได้พี่น้อง
อิหยัง คืออิหยัง กลางว่าขี้เหล็กอ่ะ
อ๋อ
โอ้ย จะบ่ได้ไปไหน ลงมา จะว่าได้ไปสิคุย
ฮะ
เออเดี๋ยวเอาเข้าไปให้ มันคือจับอยู่หมดเลย
โอ้ยเลียใจพี่น้องครับส่วนน้ำบ่ทัน ใส่ขิงน้ำได้พี่น้องเนี่ย หอมดีกระช่อย เอาหยอดอ่อนโผดพี่น้อง หมอเดือดไม่ได้มุนมาก
เดี๋ยวคนรู้บ่ แต่ว่าให้มันสร้างเห็ดกับเขามือใหม่ว่าค่ะ เฮ็ดมือเดียวมุนเลย
ถั่วก็กรอบกรอบ
ปลูกหยังก็พอได้กิน ที่น้ำเป็นจั่งซี้ล่ะ
น้ำผัดไทยจากนางฟ้า
ทางฝาทางสกลทาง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  เป็นยังบนนอนแล้วจอหายก็ได้หลายเลยนะ
นั่น เอาเฮามันหาน้ำยากครับพี่น้องครับ
แต่ว่าของเฮามันหลายเปิดข้าวเดียวล้นถัง
ถือว่ามีบุญวาสนาดีอยู่จ่อข้าวเดียวได้เลยพี่น้องครับ
ถ้าน้ำไปบุญหลาย คนมีบุญ
ท่านเขาท่านน้ำได้บุญหลายเพิ่นว่า ฝ่าวไรหัวปลาเข็งให้น้ำเป็นน้ำปลาแดก ไข่ออกนี่จะหัวปลาเข็ง เอาเพราะมันเข้มหรือไหม ก็หัวกุด โอ้จางพี่น้องครับ แกงอุจจาระโลหะพี่น้องครับสุดยอดใส่ภาพยนตร์กระบือและโคเด้อพี่น้องเด้อ เอาอย่างไรก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ติดชมครับพี่น้องครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับมันนี่ครับพี่น้องครับมันเบ้อแกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัวหนังควายครับพี่น้องครับถือว่าสุดยอดครับอ่ะคลิปนี้ไปซ้ำนี้สักเกินครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขครับสวัสดีครับ จิ้วๆ